หูฟังในตำนานอย่างตระกูล H กลับมาแล้วค่ะ กลับมาทวงบัลลังก์หูฟัง inear ที่เสียงดีที่สุด เบสมวลใหญ่ หนากลมกล่อม กลางแหลมสุดจัด stage กว้างสุดลูกหูลูกตา ฟังก์ชันครบ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง เล่นเกม โทรสายสนทนา ใน rate ราคาที่สู้หูฟังหลักหมื่นได้ ต้อง SoundPEATS H3 เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SoundPEATS Thailand ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังที่หลายๆ คนรอคอย หูฟังเรือธงตัวท็อป SoundPEATS H3 H3 ถือว่าเป็นหูฟังที่กระแสแรงมากๆ ในช่วงเปิดตัวเลยก็ว่าได้ค่ะ แว็บแรกที่เห็นนะคะ ก็คือหูฟังเนี่ยทำทรงออกมาเป็น IEM ดูหรูหราและก็เท่ไปในเวลาเดียวกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า H3 ดียังไง ว่าแล้วเราก็ไปดูกันเลย สวย บอกได้คำเดียวว่ารอบนี้ SoundPEATS ดูใส่ใจ ทั้งเรื่องขนาดน้ำหนัก การจัดวาง body สี รวมไปถึงจุกหูฟังทำออกมาได้สวยและลงตัวสุดๆ ค่ะ ในกล่องหูฟังก็จะมีตัวเคสที่ใส่หูฟังไว้ด้านใน เคสจะเป็นสีดำด้าน ตัดขอบฝาด้วยเส้นสีทอง ฝาเป็นสีดำใสมองเห็นหูฟังข้างใน ด้านหน้าจะมีจุดไฟสถานะอยู่ ด้านหลังกล่องจะมีชื่อ SoundPEATS สีทองสลักไว้ ลงมาหน่อยจะมีปุ่มรีเซ็ตหูฟัง และด้านล่างจะเจอช่องชาร์จ Type C อยู่ เปิดฝากล่องมาก็จะเจอกับป้ายสโลแกนใหม่ที่สลักอักษรไว้สวยงามว่า Hear the Difference ตัวหูฟังออกแบบมาเป็นรูปทรง IEM หรือ In Ear Monitor ตรงแผงฟังก์ชันเป็นสีทองอร่ามตาตัดลายด้วยโลโก้ตัว S ของแบรนด์ ตัว body ของหูฟังใช้พลาสติกใสมองเห็นด้านใน เป็นทรงที่ใส่ค่อนข้างกระชับดี ถึงจะอัด driver มาถึง 3 ตัว แต่ก็ไม่ได้ดูใหญ่เกินไป จุกหูฟังแถมมาให้ 5 คู่ เป็นจุกยาง ตรงก้านเป็นสีส้มอ่อนๆ เข้ากับหูฟังได้ดีเลย นอกจากนี้ในกล่องสินค้าก็จะมีกล่องคู่มือมาให้ ด้านในมีจุกหูฟัง 4 คู่ ไซส์ XS S L XL และอีก 1 คู่คือที่หูฟังจะเป็นไซส์ M มีสายชาร์จ USB-C มีคู่มือการใช้งาน และสติกเกอร์หมีพีชมาให้ด้วยค่ะ มาในเรื่องของการสวมใส่ H3 เป็นหูฟัง inear ที่ใส่สบายและค่อนข้างกระชับดี อย่างที่บอกไปถึงตัว body จะใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆ แต่ใส่แล้วไม่รู้สึกเทอะทะ แถมยังกระชับกับสรีระหู จุกที่แถมมาก็ค่อนข้างซีลเสียงได้ดี ทำให้ไม่ค่อยมีเสียงแทรกเข้ามา และที่สำคัญใส่นานๆไม่เจ็บหูเลยค่ะ SoundPEATS H3 เป็นหูฟัง In-Ear 3 Driver High Polymer Dynamic Driver ขนาด 12 มิลลิเมตรและ Dual Balanced Armature จูนเสียงมาอย่างดี เบสลูกใหญ่ให้กำลังขับและโทนเสียงที่ Perfect SoundPEATS H3 เป็นบลูทูธ 5.4 เชื่อมต่อง่าย จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีเสียงที่ดีที่สุดไว้ในตัวเดียว รองรับ Hi-Res Audio LDAC และ Snapdragon Sound บวก aptX Adaptive Lossless ซึ่งแน่นอนต้องมาพร้อมกับ Bluetooth Codec LDAC aptX aptX Adaptive และ Codec มาตรฐานอย่าง AAC SBC ที่ใช้ได้กับมือถือทั่วไป นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Multi-Point Connection สลับไปมาระหว่าง 2 อุปกรณ์ Hybrid Active Noise Cancellation ANC ตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะฟังเพลงได้สูงสุดถึง 55 เดซิเบล มีไมค์ข้างละ 3 ตัวมาพร้อม AI Core Noise Reduction และ CVC 8.0 ช่วยให้การสนทนามีความคมชัดมากยิ่งขึ้น รองรับมาตรฐานการกันน้ำ IPX5 มี Game Mode delay ต่ำมาที่ 60 millisec มีไฟ earbud โหมดค้นหาหูฟัง และรองรับ PeatsAudio App ด้วยค่ะ ส่วนชั่วโมงการใช้งานสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 5-7 ชั่วโมงต่อการชาร์จ ตรงนี้จะเป็นฟังเพลงอย่างเดียวนะคะ ที่ความดัง 50% รวมเคสชาร์จเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุด 30-37 ชั่วโมง ในส่วนนี้ถ้าใช้ฟังเพลงเปิดเสียงที่ 100% ฟังเพลงอย่างเดียวเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ 3-4 ชั่วโมง ถ้าฟังเพลงปิด ANC แต่ว่ามีการโทรบ้างเล็กน้อย จะใช้งานได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงค่ะ โทรผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เปิดเสียง 100% ไม่เปิดเพลง ใช้งานได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงเช่นกันนะคะ ส่วนตัวที่ใช้เองกับ iPhone นะคะ เปิดความดังที่ประมาณ 60% เนี่ยก็รู้สึกว่ามันดังมากๆแล้วนะคะ เปิดดังกว่านี้ไม่น่าไหวนะคะ เพราะว่า H3 เนี่ยจูนเสียงมาค่อนข้างดังพอสมควรเลยค่ะ พูดถึง PeatsAudio App นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า H3 ปรับอะไรในแอปได้บ้าง ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เชื่อมต่อหูฟังเรียบร้อยนะคะ กับมือถือ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ PeatsAudio ค่ะ กด Add Device นะคะหน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีในส่วนของหูฟังข้างซ้ายข้างขวานะคะ บอกแบตเตอรี่ แล้วก็บอกแบตเตอรี่กล่องชาร์จนะคะ ในส่วนแรกก็จะเป็นของตัว normal นะคะ ที่เป็นในส่วนของ ANC นะคะ อันนี้ noise cancellation นี่ก็จะเป็นเปิด ANC นะคะ ในส่วนของ ANC ก็จะมี4 โหมดนะคะให้เลือกนะคะ มี adaptive noise cancellation นะคะ มี indoor noise มี outdoor noise มี traffic mode นะคะ อันนี้สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของสถานการณ์นั้นๆได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็น transparent นะคะ transparent ก็จะมี 2 โหมดเหมือนกันนะคะ ก็จะมี standard แล้วก็ voice นะคะ เลือกใช้ตามการใช้งานได้เลย เช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Game Mode นะคะ ตรงนี้สามารถเปิดปิด Game Mode ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของ Disable Touch นะคะ ถ้าสมมติเราไม่อยากให้ ตัว touch screen ทำงานนะคะ เราสามารถปิดจากส่วนนี้ได้เลยนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็น Double Device Connection นะคะ เป็นการเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์ สามารถกดเปิดตรงนี้เพื่อเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์พร้อมกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ได้หูฟังไปแล้วนะคะ ก็แนะนำให้อัพเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราเจอสัญญาณกระตุกนะคะ ในส่วนของตัวทดลองนะคะ เราก็มีการทำ feedback ไปทาง global ให้เขาทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาแก้ไขนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสัญญาณกระตุก แล้วก็ทำให้ไมโครโฟนชัดยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปในส่วนของจุด 3 จุดด้านบนนะคะ ก็จะมีในส่วนของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเฟิร์มแวร์พร้อมกันนะคะ ก็กดดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะคะ แล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็มันจะ 0% รอให้จนครบนะคะ จนแอปพลิเคชันเด้งไปที่หน้าปกตินะคะ ก็จะถือว่าใช้งานเฟิร์มแวร์ล่าสุดได้ปกติเลย อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วน 3 จุดข้างล่างกัน หน้านี้จะเป็นในส่วนของ Equalizer นะคะ ด้านบนจะเป็น Adaptive EQ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถ Adaptive EQ ให้เข้ากับหูตัวเองได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Preset EQ นะคะ รอบนี้ SoundPEATS ทำให้ถึง 12 EQ เลย ปกติจะมีแค่ 9 เนาะ ในส่วนของด้านล่างก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็น My EQ เราสามารถปรับแต่ง EQ ของเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในส่วนของเบสกลางแหลม หรืออื่นๆได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถบันทึกเก็บไว้ฟัง ให้เป็น EQ ส่วนตัวของเราได้เช่นกัน กลับไปที่จุด 3 จุดด้านบนนะคะ ตรงนี้จะเจอในส่วนของอัปเกรดเฟิร์มแวร์ที่เมื่อกี้เราทำการอัปเกรดกันไปนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ preset มีในส่วนของการเปิดปิด LDAC ด้วย แล้วก็มีไฟล์ earbud นะคะ เป็นการ ค้นหาหูฟังนะคะ ข้างซ้ายหรือข้างขวาให้ส่งสัญญาณเสียงนะคะ ในระยะที่อยู่ใน การเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็จะมีเสียงประมาณนี้ มือถือเครื่องนี้นะคะ รองรับ LDAC นะคะ รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็รองรับ aptX Adaptive ด้วย หน้าบลูทูธนะคะ ก็จะขึ้นในส่วนของ codec ที่เป็น LDAC อยู่นะคะ ถ้าเราจะต้องการ ไปใช้ codec ของ aptX นะคะ เราสามารถปิด LDAC ตรงนี้นะคะ แล้วก็มือถือเนี่ยจะทำการเชื่อมต่อใหม่ แล้วก็จะเปลี่ยนไปใช้ codec aptX Adaptive อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ตัวบลูทูธกัน ตัวบลูทูธก็จะเปลี่ยนเป็น aptX Adaptive นะคะ เพราะเมื่อกี้เราทำการกดปิด LDAC เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้ไฟล์เสียงที่เป็น aptX Adaptive อยู่ โอเค ก็ประมาณนี้เลย แต่ว่า มือถือของแต่ละคนเนี่ยก็จะรองรับแล้วก็เชื่อมต่อไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามารถเช็คข้อมูลกับ ยี่ห้อของมือถือนั้นๆได้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของการควบคุมฟังก์ชันหูฟังกันนะคะ การควบคุมการเล่นเพลง เล่นเพลง หยุดเพลง แตะ 2 ครั้งได้ทั้งซ้ายหรือขวา เล่นเพลงถัดไป แตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูฟังด้านขวา เล่นเพลงก่อนหน้าไม่มีนะคะ ตรงนี้ไปเปิด ANC เอา เพิ่มเสียง แตะหูฟังข้างขวา 1 ครั้ง ลดเสียง แตะหูฟังข้างซ้าย 1 ครั้งค่ะ ควบคุมฟังก์ชันโทรศัพท์ รับสายวางสายให้แตะ 2 ครั้งได้ทั้งซ้ายหรือขวา ปฏิเสธสายแตะค้าง 1.5 วินาที ได้ทั้งซ้ายหรือขวา สลับสายสนทนา แตะค้าง 2 วินาทีที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา ขณะมีสายอีกสายพักสายรออยู่ค่ะ สลับโหมด ANC Transparency Mode Normal Mode นะคะ ให้แตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูฟังข้างซ้าย เรียกใช้ Voice Assistant นะคะ แตะ 3 ครั้งที่หูฟังด้านขวา เปิดปิดใช้งาน Game Mode แตะ 3 ครั้งที่หูฟังด้านซ้ายค่ะ ไปดูการทดสอบ Game Mode กันค่ะ SoundPEATS H3 ให้ Game Mode มาที่ 60 millisec ค่ะ เดี๋ยวไปดูทดสอบเสียงในการดูหนังกันบ้างค่ะ
Dry land, Ruby.
Connor.
Ruby. Hi.
Connor's here.
Yeah. Connor's here.
Oh, hi. Hi, hi, hi.
<laughs> We're still on for our tutoring session later, right?
Oh, <laughs> yeah, Connor.
SoundPEATS H3 ให้ไมค์มาข้างละ 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบไมค์กันเลยค่ะ
ครับและนี่การ test เสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS H3 นะครับ
ที่อยู่ภายในอาคาร
ฮัลโหล test 1 2 3เสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียงชัดเจนดีไหม ครับและนี่การ test เสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS H3 นะครับที่อยู่นอกอาคาร
รอบข้างก็จะมีเสียงลมเสียงเครื่องบินรบกวนมากมาย
ฮัลโหล test 1 2 3เสียงเป็นยังไงบ้างครับ เสียงโอเคดีไหม
SoundPEATS H3 ให้ Hybrid Active Noise Cancellation มาที่ 55 เดซิเบล ตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะฟังเพลง เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลยค่ะ
Pass through.
ANC on.
Pass through.
ANC on.
แค่ช่วยอยู่กับฉันตลอดไป ฝากใจฉันไว้ที่เธอ ฝากให้เธอช่วยดูแล ขอเธอไม่ลืม ขอให้เธอจดจำไว้จากนี้ หัวใจฉันอยู่ที่เธอแล้ว
There go the yellow tape. Now sit back and pay attention, and let me show you how to slay.
You're killing me, girl. You're killing me, girl. 10 out of 10, oh, you're killing me, girl. That is such your friends, oh, you're killing me, girl. You're killing me, girl. You're killing me, girl. Come here in the lamb, oh, you're killing me, girl.
ย่านเบส เบสเป็นลูกขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ มีมวลน้ำหนักที่ดีกระชับชัดและเก็บตัว เสียงเบสค่อนข้างคงที่ในระดับหนึ่ง สามารถขับย่าน sub ได้ลึกพอตัว ตำแหน่งเสียงเบสจะวางอยู่ด้านหลังในระดับที่ดี แรงปะทะตอนตกกระทบของเบสมีความกระหึ่ม มีความนิ่งไม่รู้สึกย้วยหรือแกว่ง ส่วนกระเดื่องจะมาเป็นลูกกลมหนาแน่นเคลียร์ แรงปะทะจากกระเดื่องค่อนข้างดี ชัดเจน และเสียงเบสกับเสียงกระเดื่องจะมี layer ที่แบ่งแยกกันชัดเจน จับต้องได้แบบไม่กลมกลืนเป็นลูกเดียวกัน ย่านเสียงกลาง เสียงร้องมีเนื้อเสียงที่ออกไปทางหนาอิ่ม มีน้ำมีนวล ตำแหน่งเสียงพุ่งนำเด่นออกมาด้านหน้า ปลายเสียงมีความชัดเจนไม่คมบาดหูหรือเสียดหู เสียงร้องโดยรวมจะฟังง่าย มีความ color ของเสียงนิดๆ โดดเด่นออกมาพอสมควร เสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิงก็ฟังไพเราะ เครื่องดนตรีกีตาร์เปียโน เสียง synth snare จะอยู่ด้านหลัง เสียงร้องเล็กน้อย มีรายละเอียดและหัวโน้ตที่ชัดเจนมาก เนื้อเสียงเครื่องดนตรีอิ่มมาเต็ม ตำแหน่งเครื่องดนตรีสามารถแยกแยะได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกทับซ้อนกันเลย ย่านเสียงสูง เสียงแหลมเป็นย่านที่ค่อนข้างโดดเด่น เพราะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดมากๆ หัวโน้ตชัด ปลายเสียงชัด มีความเปิดกว้าง ทอดตัวไปได้ไกล มีความนิ่งคงที่ เปิดดังก็ไม่รู้สึกถึงความแกว่งของเสียง คมชัดและสดใสมาก แต่จะไม่ได้เป็นประกายเกินไปจนรกหู เสียง hi-hat ฉาบแชร์เก็บรายละเอียดได้ดี ตำแหน่งของเสียงมีความชัดเจน ยืนมาคู่ข้างๆกับเสียงร้อง แต่จะไม่ได้ไปเบียดทับซ้อนกัน ที่สำคัญคือไม่ว่าเพลงจะมีเสียงแหลมที่มีความชัดเจนและเด่นขนาดไหน ก็ไม่รู้สึกว่าแสบหูหรือบาดหูเลย สามารถเก็บปลายเสียงได้อย่างดีเยี่ยม เวทีเสียงและมิติเสียง มีขนาดที่ออกไปทางใหญ่ เปิดกว้างมากๆ sound เป็นลูกกลมโอบล้อมกันได้ค่อนข้างดี ส่วนมิติเสียงความลึกตื้น ซ้ายขวาแยกแยะและทำได้ค่อนข้างดี เบสจะจัดวางอยู่ด้านหลัง คอยขับเคลื่อนทำหน้าที่ support ได้ดี เสียงกระเดื่องอยู่ด้านหน้าเบสเล็กน้อย มี layer ของเสียงที่แยกกันชัดเจน มีความแน่นกระชับ ส่วนเสียงร้องจะโดดเด่นพุ่งออกมาด้านหน้า มีเนื้อเสียงที่ค่อนข้างอิ่มฉ่ำ คมชัดที่ปลายเสียงแต่ไม่เสียดหรือบาดหู ในส่วนเสียงเครื่องดนตรีถูกจัดวางอยู่หลังเสียงร้องเล็กน้อย มีระยะห่างที่กำลังดีและชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็น snare กีตาร์เปียโน ตำแหน่งจัดวางมีความใกล้ๆเสียงร้อง แต่แยกตัวออกมาได้ดีไม่ทับซ้อน สามารถทอดตัวไปได้ไกล เป็นยังไงกันบ้างคะกับหูฟังเรือธงตัวท็อปสุดที่ทาง SoundPEATS จัดมาให้ หวังว่าจะถูกใจในเรื่องของดีไซน์และเสียงที่จัดเต็มมาให้ในแบบตระกูล H ก่อนจะไปขอฝากช่อง SoundPEATS Thailand ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน SoundPEATS Thailand ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
SoundPEATS.